อ่ะครับพี่น้องมาบ้านนี่ เดี๋ยวกาโตปฏิภาล่องมือนะครับล่องมือบังมืนบังท่อสามที่จะทำการจูดในมือนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งแบบคมก่อนนะครับ แบบคมลงใส่แป้นนะครับ คอยแห้งทำได โอ้ ทุกอย่างเหมือนเดิมเอามึงแบบกำบานนี่ แบบกำ
ที่ไปท้ายข้างหน้ามันเห็น
พูนไปคือเก่าละพูน อาลาดอาลาดไปเป็นทางเลยนี่ ก็ดีๆนะครับมือ พูน ที่นี่เลยนะครับมือบางเมือนมือนี้ครับ จวดจาด บิ๊กคนดีนะครับกำลังตื่นมาเพื่อหยอดเก่า บางเมือนนะครับมือนี้บางเมือน นี่คือการหยอดกาว หยอดอยู่บงไฟแต่ว่าแห้งอยู่มือนะครับ กาวล้านบิ๊กคนดี
เนาะ
หยอดกาวแล้วก็สิไล่ได้เด้ครับบัด สอดได้ไล่ได้กีมให้มันแน่น จังสิบ่ได้มีหม่องฟิว บังเมินครับ ขวัญใจมหาชนแอดเทวดาพบๆกันทั้งบัน สมปอยเด้อครับมื้อนี้สมปอยขอท่องพุ่นละ ใส่ไปบิ๊กใส่ไปแผนกเพิ่นนะครับนี่บิ๊กคนดี เก็บความเรียบร้อย ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
QC QC
QC นะครับ ไล่ได้หยอดกาวติดกาวงั้นเพิ่นละนะครับ ก็บ่ต้องขวาที่บิ๊กเอาขวาเอากว่าไว้ซื้อไหม
อยู่เฉยๆ
โอ้ยสันดาน อ่ะตอนนี้ครับ เสียนัดนะครับเพิ่นก็มารอลุ้นอยู่ว่าสร้างนี่เล่นเลขได้ว่าซั่นว่า3 37ว่าปื๊ดได้ไล่35 80นะครับคือ
แมนครับแมนครับมันมักมันเล่นบางเดียว
ใจมันรักเนาะ
แมนครับผม
เล่นบางเดียวกลับเลยโอ้ผมกลับเตะกลับบังพักรีสอร์ทหรือ
แมนพ่อได้ กลับรีสอร์ทครับ มาไล่พ่อได้ค่าเบียร์หนึ่งน้ำใช้นะครับผม
ครับผม ลุ้นกันครับ พี่เลี้ยงนะครับกำลังตกแต่งอยู่บนฐานนะครับนี่คือบั้งไฟหมื่นนะครับของทีมงาน โอ๊ตเจริญนะครับมื้อนี้แนะนำโอ๊ตเจริญบวกแอดเทวดา
เอาขอ มาจากบังก่อนเด้อ
ขอทางก่อนครับณัฐกร
หันมาเบิ่งบังหมื่นครับผมโอ๊ตเจริญ นะครับเสียพนมสังลุยครับ
อ่ะ
บวกแอดเทวดา
เด็ดหน่อยครับเรดาร์ลงตามณัฐกรอยู่ครับเอาบังทอสามครับ
พร้อมครับโอ๊ตเจริญบอกแอดเทวดา30
ราคา
70ไป300
โอดเจริญบวกแอดเทวดา30 70ราคา ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ อ่ะดันไปดันไป
โอ๊ตจะ
ณัฐกรเริ่มเบาขึ้นครับณัฐกร
โอ๊ตจะเลื่อนบอกแอดเทวดาไปลูกไป ไปไปไปเลื่อยออกไปเลื่อยออกไปซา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 
ขึ้นฮอดเถื่อเด้อของแอดเทวดานี่ ราคาสูงเบิ่งกันไปเรื่อย
ราคามหาโหดครับ
เล่นรอครับเล่นรอต่อเต้ย265ลาก280ขนาดหน้า2ครับ
ๆอ่ะบางนี่เกมมันหนักขอเบิ่งคักๆก่อนเด้อบางต่อไปจะพึ่งปล่อยครับ อ่ะให้เกียรติทอสามครับ
เอาจังหวะแรก
ณัฐกรอยู่ฝ่าพื้นเดียวครับอาการดีขึ้นกว่าช่วงแรกแล้วละ
จังหวะแรกบินจำๆมาละ
ยังพอมีลุ้นละละณัฐกรเบิ่งไปเรื่อยๆ ขึ้นฮอดเถียบ
จังหวะแรกกันบินจำๆมาละ เบิ่งการว่างหางเหลือแต่หมานบาดนี้ครับพี่น้องครับโอ๊ตเจริญเสียพนมสั่งลุยบวกแอดเทวดาครับ โอ้ยมือสั่นพี่น้องมือสั่น ปัจจัยเยอะครับ
200ผ่านไปครับณัฐกรครับแอดเทวดามือนี้เป็นเชิงสีดึงตัวในเรื่องแต่การว่างหางวางแล้วเบาเลย
วางแล้วเบาเลยตัวเลขสูงครับลุ้นกันไปดูกันไป
แม่นแม่น
หมุนตีเป็นวงเจ็บแช่ ตามที่เบิ่งมาสองบางก้อนเนี่ยเทวดาบางนี่ขึ้นบ่สูงเด้อแต่หางเบา
ตอนนี้เสียสี่ตาเป้าแล้วนะครับ
มันเบาอยู่แต่
คุมคนคุมนี่ว่าที่ใส่ความขวานตัวลงมาครับหางของแอดเทวดา
มันอันนี้แต่ว่ามัน
ยังเบามาอยู่
เอารุ่นละมันดึงตัว เอาครับ200กับพันแล้วละแอดเทวดาครับ
อยู่ในฝ่าพื้นเดียวมาตลอดครับแอดเทวดาบวกโอ๊ตเจริญ240ผ่านไป
240กับพันแล้วละ
เดี๋ยวมันจะมีคนงอจางๆกับหางมันจะลงทางขวาเด้อ แอดเทวดาบวกโอ๊ตเจริญ
อ่ะ
หมุนตีเป็นวงเจ็บแคบครับหางมาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เลขมันสูงมันกันไปเรื่อยๆ200กับ70ผ่านไป
นะ270พันแล้วละพี่น้อง
รุ่นหาอีกหน่อยเลยครับ รุ่นหาอย่าติคือเบียดบวกเด้อ
เอา300ผ่านไปแล้วละครับพี่น้อง
เล่นล้อครับเล่นล้อหนุ่มลุมพินีครับ250ลาก270ครับเล่นล้อ
320ผ่านไปครับ
ผ่านแล้ว นี่ครับมือสี่ครับ ระดับมือสี่
ต่อเต้ยดันครับ
ระดับมือสี่ครับพี่น้อง
คนงอออกมาด้านขวานะฮะเบียดมา
ด้านขวาของคนงอครับ
เห็นแล้วผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะซูมมึงเด้อผมจะซูมให้มึง
ด้านขวาของคนงอ
เดี๋ยวผมจะซูมให้มึง
เห็นไงเห็นชัดเด้อ
เดี๋ยวผมจะซูมให้มึงนะครับ
เลข70ได้ข้ามได้เลข80เบิ่งก่อนเด้อแอดเทวดา50ผ่านไป
เบาแล้วเบาแล้ว
ขาดว่า400 รับแบบนี้
ผมซุ่มบ่ได้เลยพี่น้องมันมืดมันมืดหน้าจอโทรศัพท์ผมบ่เห็น
เบิ่งไปเบิ่งมา80ไปอยู่ ตอเต้ยอยู่กับเป็ดน้อยครับตอเต้ยมองง่วงขาวๆที่ตรงนั้นนะพี่น้อง ห่างจากกันไปนิดเดียว
อยู่แถวนี้ละหาง
เบิ่งเลข400เลยนะพี่น้องเด้อ
เบิ่งเรียก400ครับไอ้ที่ว่า
เบิ่งแล้วก็ความว่า400คนละ ง่วงขาวๆเบียดลงมาทางด้านซ้ายครับ
นี่ครับมองขาวๆนี่ละนี่นี่นี่
300ครับ90ผ่านไป
นี่ละอยู่นี่ละ
ตาหวานตาบอลจุดตกครับของแอปเทวดาเบิ้งตอเต้ยเบิ้งเป็นน้อยยืนที่อยู่นี่เด้อ400ความแล้วครับแอปเทวดาครับบังต่อไปมา
400ความแล้วครับพี่น้องครับ400ความแล้ว
กลางบังมันขาดครับของตอเต้ยเด้อกลางบังมันขาดครับระวังต่อไปมา
ผมเห็น
ตก1 นิ้วครับ
ข้างต้นยูคา
เพียง20ครับ1 นิ้ว
นี่ละอยู่นี่
บอกด้วยครับไอ้เก่งไอ้เก่ง
เพียง20สอพรครับ
นี่ละอยู่นี่ละ
พร้อมครับ
เอา
ขอให้โชคดีครับขอพรครับ1 2 3ปล่อยครับ
เดี๋ยวรอมึงอีกทีเลยนะครับ
ไปลงแล้วครับของ แอปเทวดาบวก
โอ๊ตเจริญ
โอ๊ตเจริญก็เวลา 425 วินาที
425 วินาทีครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ
ตอเต้ยหนักเลย